องชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรือง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะนะคะรายการของเราก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะเราพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะในช่วงเวลาที่ดีแบบนี้นะคะตั้งแต่เวลา 8:35 น.ไปจนถึงเวลา 9 นาฬิกาค่ะรับฟังได้นะคะทางสถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะทางวิทยุออนไลน์นะคะที่ www.psu10725.net ค่ะแล้วก็รับชมได้นะคะทางเพจ Facebook ของสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะซึ่งทุกครั้งที่มาพบกันนะคะเราก็จะมีข่าวสารมีกิจกรรมดีๆค่ะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะที่จะมาบอกกล่าวพูดคุยกันนะคะในรายการของเรานะคะวันนี้ค่ะดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะนะคะมาพร้อมกับแขกรับเชิญค่ะนะคะนั่นคือดร.ศุภชัยสร้อยจิตค่ะอาจารย์สาขาออกแบบประยุกต์ศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์มอ.ปัตตานีนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะทางรายการยินดีต้อนรับนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงกิจกรรมดีๆค่ะนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะอาจารย์คะ
ครับ
เราก็ได้พูดคุยกันเป็นสักระยะแล้วล่ะค่ะนะคะเรื่องของงานมอวิชาการค่ะแล้วปีนี้เนี่ยเราเข้มนะคะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ค่ะก็เชิญคณะหน่วยงานต่างๆนะคะมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมเนื่องในงานมอวิชาการประจำปี
ครับ ครับ
2568 ค่ะนะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะที่จะมาพูดคุยนะคะกิจกรรมดีๆนะคะที่น่าสนใจนะคะอาจารย์คะในส่วนของคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะเราจัดกิจกรรมอะไรคะในโอกาสงานมอวิชาการประจำปีนี้คะอาจารย์คะ
ครับผม ครับ ของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะ
จากที่เราประชุมคณาจารย์แล้วก็พี่ๆ
ค่ะ
บุคลากรทุกท่านในคณะเราก็จะดำเนินโครงการก็คือจัดเป็นกิจกรรมเข้าค่าย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเป็นกิจกรรมเข้าค่ายเพื่อให้นักเรียนมัธยมเนี่ยมาเข้าค่ายเรียนรู้ศิลปะกับเรานะครับซึ่งประกอบไปด้วย3กิจกรรมด้วยกัน
ค่ะ มีกิจกรรมอะไรบ้างคะอาจารย์
ซึ่งเราแบ่งออกเป็น3ฐานนะครับก็จะมีฐานของสาขาทัศนศิลป์นะครับแล้วก็ฐานของสาขาออกแบบประยุกต์ศิลป์
อา อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฐานของสาขาออกแบบแฟชั่นนะครับ
อาค่ะแล้วก็กิจกรรมในลักษณะนี้นี่เราเคยจัดมาแล้วหรือยังคะอาจารย์คะ
เคยจัดมาแล้วครับปีนี้เป็นปีที่3นะครับในรูปแบบที่เข้าค่ายนะครับที่เข้าค่ายก็คือมอวิชาการเนี่ยจะจัดวันที่3ถูกไหมครับแต่ของเราเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่2
อืม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อา2
วันที่2เลย
จนถึงวันที่ 3 กันยายนนะคะก็เคยจัดมาแล้วนะคะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3นะคะแล้วก็
จนถึงวันที่ 3ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ในส่วนของ การจัดในครั้งก่อนๆนะคะเราเดี๋ยวเราค่อยคุยถึงกิจกรรมในครั้งนี้นะคะการจัดกิจกรรมในครั้งก่อนๆเนี่ย2ครั้งที่ผ่านมาค่ะอาจารย์นะคะได้รับความสนใจจากน้องๆเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือ
ค่ะ
ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับคือเรากำหนดไว้ว่าเรารับนักเรียนระดับชั้นม. 6
อาค่ะ
อย่างเดียวเลย
อืม
ก็คือเรามุ่งเน้น
เด็กที่กำลังจะจบมปลายเพื่อที่จะ
ใช่ใช่ครับ
สนใจจะเรียนต่อที่
ใช่ครับ ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับเราก็
คณะของเรา ค่ะ
มุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมายตรงนั้นก็คือเรากำหนดว่า60คน
อืม อืม ค่ะ
เท่านั้นนะครับแล้วก็ยอดก็เต็มทุกปี
ค่ะ อืมแล้วมีน้องๆที่สนใจเข้ามาสมัครไหมคะอาจารย์
ครับ
เป็นเด็กในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าจากที่อื่นๆคะอาจารย์คะ
จากที่อื่นก็มีครับแต่ส่วนมากเนี่ยของเราจะอยู่ที่3จังหวัด
อานะคะก็ได้รับความสนใจแล้วก็ปีนี้เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เราเปิดรับสมัครหรือยังคะอาจารย์คะ
ส่วนใหญ่ นะครับ ครับ เปิดรับสมัครแล้วครับ
อาตอนนี้เป็นยังไงบ้างการตอบรับ
ก็กระแส ตอบรับดีมากครับก็หนึ่งเรามีทีมประชาสัมพันธ์ที่ดีนะครับเราประชาสัมพันธ์ทั้งทางเพจเฟซบุ๊กของคณะนะครับแล้วก็
ดีมาก ค่ะ อาค่ะ อืมค่ะ
มี TikTok ของคณะ
อา TikTok ของ
ก็คือเป็นฐาน
ในการที่จะประชาสัมพันธ์นะมันมีหลายหลายช่องทางหลายแพลตฟอร์มนะคะอาจารย์คะตอนนี้นะคะก็เข้มเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของการประชาสัมพันธ์ค่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอีกไหมคะหรือว่าหมดเขตไปแล้วคะอาจารย์
ในการประชาสัมพันธ์ได้ดีเลย ใช่ครับใช่ครับ ครับ เปิดรับสมัครถึงสิ้นเดือนเนี่ยครับ
อาถึงสิ้นเดือนเพราะฉะนั้นน้องๆที่สนใจต้องทำยังไงคะ
ครับ ต้องรีบเลยครับ <laughs> ใช่ครับแล้วก็
<chuckles> นะช่องทางการสมัครไงคะอาจารย์ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ได้ประชาสัมพันธ์ผ่านเมื่อวานเรามีกิจกรรม
อืม
เปิดบ้านศิลปกรรมนะครับก็มีนักศึกษานักเรียนเนาะ
อา ค่ะ ค่ะ
นักเรียนระดับชั้นม.6 เนี่ยมาร่วมกิจกรรม
ค่ะ
ยอดที่สมัครมาทั้งหมดอะ192คนเมื่อวานก็มีกิจกรรมเปิดบ้านก็นักเรียนก็จะมาหมุนฐานกิจกรรมแล้วเราก็ประชาสัมพันธ์
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีนักเรียนที่สนใจที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรม
ค่ะ ค่ะแล้วเรา
ครับ
วางเอาไว้ว่าเราจะรับสมัครกี่คนคะอาจารย์
60คนครับ
60คนนะคะค่ะ
ใช่ รับสมัคร60คนนี้ก็คือ เราจะให้นักเรียนเนี่ยระบุมาเลยว่าสนใจสาขาไหน
อืมแล้วก็เราก็จะแยก
เราก็จะล็อกกลุ่มเป้าหมายไว้เลย
เราจะแยกเป็นฐานอย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะแยกเป็นฐานตามที่อาจารย์บอกนะคะแล้วก็
ใช่แยกเป็นฐานใช่ครับ ครับ
ในส่วนของแต่ละฐานมีอะไรน่าสนใจบ้างอาจารย์
แต่ละฐานกิจกรรมรูปแบบกิจกรรมของแต่ละฐานนะครับก็ทัศนศิลป์เขาก็
ค่ะ
อาจารย์เขาก็ จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ
อืมค่ะ
นะครับที่มีอัตลักษณ์มีตัวตน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เน้นทาง visual art ทางจิตรกรรมประติมากรรมสื่อผสมนะครับภาพพิมพ์ภาพถ่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
รวมถึง performance art อะไรพวกนี้นะครับ
อืมค่ะ
ส่วนออกแบบประยุกต์ศิลป์ปีนี้นะครับเขามาในธีมของเรื่องของการออกแบบมาสคอต
อืมน่าสนใจนะอาจารย์ค่ะ
เพราะว่าคณะศิลปกรรมเนี่ยครบรอบ 25 ปีปีนี้เราก็เลยจะให้นักเรียนเนี่ยที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยได้ทดลองออกแบบมาสคอตของ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืมของครบรอบครบรอบคณะ
คณะ ใช่ครับ
อาค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนของออกแบบแฟชั่นนะครับเขาก็จะ เพื่อที่จะปูพื้นฐานให้เด็กที่อยากสนใจเรียนแฟชั่นเนี่ยเข้ามาเรียนแฟชั่น
อืม ค่ะ ค่ะนะคะ
ได้ครับ
ก็เข้มข้นนะคะทั้ง2 วันนะคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
นะคะก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่เราต้องบอกว่าน้องสนใจนะจะมาฝึกในฐานไหนนะอบรมในฐานไหนอะไรอย่างไรนะคะก็เรียกว่าตอบโจทย์นะคะของน้องๆนะคะตามความสนใจของน้องๆเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ
อาจารย์ขาแล้วก็ถ้าหากน้องๆสนใจจะสมัครช่องทางไหน
อ่าสมัครนะครับก็มีติดต่อได้โดยตรงทาง
ค่ะ ค่ะ
พี่เจ้าหน้าที่นะครับคุณปัทมานะครับแล้วก็
ค่ะ อา ค่ะ
สามารถโทรมาสอบถามได้ทางคณะเลยนะครับหรือติดต่อผ่านเพจเฟซบุ๊กของคณะก็ได้
อืม ค่ะ อา
TikTok ของคณะก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะเพจเฟซบุ๊กก็คือคณะศิลปกรรมศาสตร์
ศิลปกรรมศาสตร์ครับ
มอปัตตานีเลยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปมีในส่วนของการสแกน
มอปัตตานีครับ ครับ
QR Code ที่จะเข้าไปดูรายละเอียดหรือว่าสมัครไหมคะอาจารย์
อ่า
ค่ะ
หนึ่งเราได้ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางอย่างเช่นเราส่งผ่านหนังสือผ่านเครือข่ายโรงเรียนต่างๆนะครับแล้วก็มีกลุ่มอาจารย์สอนศิลปะ
ค่ะ อาค่ะ อืม
นะครับเราก็จะส่งผ่านช่องทางนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะแล้วก็นอาจารย์คิดว่าเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยจะได้อะไรจากการเข้าค่ายของเราบ้างคะอาจารย์
<chuckles> อย่าง ดีที่สุดเลยคือนักเรียนน่ะได้เรียนรู้ศิลปะ
อืม
ในฐานที่ตัวเองชอบ
อืมค่ะ
ได้เอาไปพัฒนาต่อถึงแม้ว่า โอเคแหละเราจัดกิจกรรมครั้งเนี้ยเรามีจุดประสงค์ที่เพื่อที่เราอยากจะให้เขามาศึกษาต่อที่คณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับแต่ถ้าเขามาแล้วเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
ประทับใจหรือว่าเขาอยากจะเอาไปสานต่อในศาสตร์อื่นๆก็
อืม ค่ะ
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังต่
ค่ะ
ออะครับว่าเขาได้นำศิลปะไปใช้ในกับชีวิตประจำวันของเขา
อา
ครับ
ค่ะนะคะก็ยังมีเวลาอยู่นะคะสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะก็สามารถที่จะสมัครเข้าได้กันเข้ามาร่วมค่ายของเราได้นะคะแล้วก็ค่ายของเราก็จะมีในวันที่
สิ้นเดือนนี้ครับ ครับ ถึง 3
2-3 กันยายน 2568 ค่ะอาจารย์คะแล้วก็เราบอกว่าเราจัดมา2ปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นการปูพื้นฐานให้กับน้องๆที่สนใจที่จะศึกษาต่อ
ใช่ครับ ครับ
คณะศิลปกรรมศาสตร์ของเรานะคะเราได้สำรวจไหมคะว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยนะคะจบมปลายแล้วจบม6แล้วเนี่ยนะคะเข้ามาศึกษาที่คณะของเรามากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ครับ อ๋อมีมาครับมีเปอร์เซ็นต์สูงด้วยจากการจัดกิจกรรมเข้าค่ายของเราก็คือนักศึกษาที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมมอวิชาการที่เราจัดในรูปแบบเข้าค่ายแล้วก็
ค่ะ
กิจกรรมเปิดบ้านที่คณะจะจัด แทบจะทุกๆเดือนซึ่ง
อืม ค่ะ
เวลาเราทำกิจกรรมแบบเนี้ยผลตอบรับเราได้นักศึกษา จากกิจกรรมมอวิชาการที่เราจัดในรูปแบบเข้าค่าย
อื ม ค่ะ
เยอะครับ
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่จะให้น้องๆนะคะระดับม6นะที่สนใจนะคะที่จะเรียนทางด้านของศิลปะนะคะได้มาเขาบอกว่าชิมลางก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ชิมลางก่อนครับ
นะมาชิมลางก่อนนะคะเอ๊ะว่าใช่หรือเปล่านะเราชอบนั่นแหละแต่ว่าพอมาเข้าร่วมค่ายแล้วเนี่ยมันจะใช่ตัวเราหรือเปล่านะ
<chuckles> อาใช่ตัวตนตัวเองไหม อา ใช่ครับ
ถ้าใช่ก็สามารถที่จะให้น้องๆเนี่ยต่อยอดไปศึกษาใน ระดับอุดมศึกษาได้ด้วยนะคะอาจารย์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของคณะศิลปกรรมศาสตร์มอ.ปัตตานีของเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคณะนะที่มีจุดเด่นนะอาจารย์
ได้เลยครับ ครับ ใช่ครับ
นะเด่น
มีจุดเด่นมีคุณภาพด้วยครับ
มีจุดเด่นมีคุณภาพนะทั้ง
<chuckles> ทั้ง3 วิชาเอกเลยครับ
3 วิชาเอกเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะก็อยากจะฝากให้น้องๆนะคะที่สนใจรักในเรื่องของศิลปะนะคะพลาดไม่ได้นะคะกับโครงการดีๆนะอยากจะให้อาจารย์เชิญชวนอีกสักครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์คะ
ครับ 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 ครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ขอเชิญชวนนักเรียนนะครับในระดับชั้นม.6
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
มาร่วมเข้าค่ายกิจกรรมมอวิชาการกับเราในครั้งเนี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเราได้ลองมาชิมลางเรียนรู้
อืม
ในศาสตร์ที่ตัวเองสนใจนะครับน้องๆจะได้เห็นกิจกรรมที่ทางคณะเนี่ยได้เตรียมไว้ให้ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมที่เต็มที่กับเรื่องของทักษะ
ค่ะ
ที่เราสนใจแล้วก็ สันทนาการทางทีมสโมสรนักศึกษาของเรา
อืม
เตรียมไว้แล้วครับที่จะไว้รอรับทำกิจกรรมกับน้องๆที่จะมาเข้าค่ายในครั้งนี้
ค่ะ ต้องบอกไม่เครียดนะ
ไม่เครียดครับ
<laughs> เดี๋ยวน้องๆบอกว่า
ไม่เครียด เรียนกับศิลปกรรม
อบรมเดี๋ยวจะเครียดไม่เครียดนะสันทนาการก็มีนะอา
<chuckles> ไม่เครียดครับ ใช่สันทนาการมีครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็ขอเชิญชวนครูที่สอนศิลปะหรือว่าครูแนะแนวนะครับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เพราะเรา
อืม
เปิดรับ2ส่วน
อา
รับครูศิลปะกับรับครูแนะแนวเนี่ยจำนวน20ท่านให้มาอบรมกับเราในครั้งนี้ในวันที่3นะครับเราก็จะมีกิจกรรมรองรับ
อา ค่ะ ก็ อา
อาจารย์กับ
ก็คือนักเรียน60
ใช่ครู 20
แล้วก็คุณครู20ก็เป็น 80นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อานะคะเรามาดูเราจะได้แนะแนวเด็กถูกนะว่า
เรามาดู ใช่ครับ
เป็นแบบไหนลักษณะกิจกรรมของเราใช่ไหมอาจารย์คะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะก็ขอเชิญชวนค่ะนะทั้ง
ครับ
คุณครูแล้วก็ทั้งเด็กๆค่ะนะที่จะมาร่วมเข้าค่ายคุณครูนี่วันที่3ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับคุณครูวันที่ 3
อาคุณครูวันที่3วันเดียวแต่
ครับวันเดียว
น้องๆนักเรียน2วันวันที่ 2และวันที่3กันยายน 2568รับรองว่านะสนุกสนานแน่นอนนะคะไม่เครียดนะอาจารย์บอกแล้วการันตีว่าไม่เครียดเพราะว่าจะมีพี่ๆสโมค่ะมานะให้น้องทำกิจกรรมนะคะถือว่าเป็นการผ่อนคลายไปด้วยศิลปะไม่มีเครียดใช่ไหมคะอาจารย์
2 วัน ครับ สนุกแน่นอนครับ ไม่เครียดครับไม่เครียด ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ถ้าถามว่ามีเครียดไหมมันก็มีเครียดนะครับเวลาเรานำเสนอเวลามันจะเครียดตอนปีสูงๆเนาะปี 3ปี 4อะไรเงี้ย
อา อาค่ะ ค่ะ
เพราะต้องเขาต้องนำเสนอทักษะที่ตัวเองสนใจความเชี่ยวชาญใช่
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าศิลปะ นิพนธ์ไหมคะอาจารย์คะเรียกค่ะ
ใช่ครับมันก็จะมีศิลปนิพนธ์เพื่อเป็นตัวชี้วัดว่านักศึกษาของเราเนี่ยมีคุณภาพ
ค่ะ อืม อืม
create งานเป็นสร้างสรรค์งานได้มีอัตลักษณ์ตัวตน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าก็ไม่เครียดจนเกินไป <chuckles> สามารถที่จะผ่านไปได้เพราะว่าแหมเราเรียนปี4แล้วมันจะต้องเข้ม่ข้นนิดหนึ่งค่ะอาจารย์เพื่อที่จะจบไปแล้วก็
ใช่ครับ <chuckles> ใช ใช่ครับ มีคุณภาพ
ทำมีคุณภาพแล้วก็ทำงานต่อไปในอนาคตด้วยนะคะเอาล่ะค่ะวันนี้นะคะสำหรับกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจค่ะจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะเรื่องของ
อา ใช่ครับ
ค่ายสร้างสรรค์งานศิลป์สำหรับเยาวชนที่สนใจศึกษาต่อระดับปริญญาตรีนะคะที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะนะคะก็เป็นงานมอวิชาการนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมของงานมอวิชาการค่ะของคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะวันนี้ทางรายการค่ะขอขอบคุณนะคะดร.ศุภชัย
ครับ ครับ
สร้อยจิตค่ะอาจารย์สาขาออกแบบประยุกต์ศิลป์นะคะจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มอ.ปัตตานีค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการในวันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะนะคะแล้วก็เรายังคงมีข่าวสารกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะของมอ.ค่ะอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาติดตามรับฟังกันต่อนะคะช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะมอ.ปัตตานีขอเชิญทุกท่านมาร่วมเปิดโลกแห่งภาษาและวัฒนธรรมในงาน International Day 2025 at PSU ปัตตานีภายใต้ธีม Together for Tomorrow SDG Fusion Fest ผสานพลังสู่อนาคตที่ยั่งยืน
พบกันวันอังคารที่ 27 สิงหาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 17 น.ถึง 21 น.ณ ลานหน้าเรือนอมาตย์โทพระยาพิบูลพิทยาภักดิ์ มอ.ปัตตานี
พบกับกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่ อิ่มใจ อิ่มท้อง ชมขบวนพาเหรดนานาชาติสุดตระการตา ลิ้มรสอาหารจากหลากหลายชาติทั่วโลก ชมการแสดงทางวัฒนธรรม โดยนักศึกษาไทยและนักศึกษานานาชาติ
การประกวดชุดแต่งกายประจำชาติสุดอลัง นิทรรศการการเรียนรู้ภาษาจากศูนย์ภาษาต่างๆ พร้อมผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยศูนย์วิจัยแก้ไขปัญหาความยากจนปัตตานี และอย่าลืมแต่งตัวจัดเต็มในชุดทางการ หรือชุดประจำชาติมาแชร์ภาพสวยๆ เช็คอินกันได้นะ
มาร่วมสร้างความประทับใจและเป็นส่วนหนึ่งของพลังวัฒนธรรมสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วเจอกันที่งาน International Day 2025 at PSU ปัตตานี แล้วอย่าลืมมาพบกันนะคะ อนาคตการเมืองไทยจะเดินไปทางไหน นักศึกษาสาขาการปกครองคณะรัฐศาสตร์มอ.ปัตตานี ขอเชิญร่วมงานสัมมนาวิชาการปัญหาการเมืองการปกครองไทย ภายใต้หัวข้อ ความโกลาหลท่ามกลางมรสุมวิกฤตกับอนาคตการเมืองไทย รับฟังปาฐกถาพิเศษโดยผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเมือง พบกับการเสวนาที่จะมาวิเคราะห์ 4 ประเด็นร้อน ทั้งประสิทธิภาพรัฐบาลใหม่ วิกฤตนิติสงคราม วิกฤตศรัทธา และมรสุมทางการเมือง กับเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาล ในวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 ณ หอประชุมชูเกียรติปิติเจริญกิจ มอ.ปัตตานี ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เข้าฟังฟรี ติดตามรายละเอียดได้ที่เพจคณะรัฐศาสตร์ มอ.ปัตตานี และเพจสัมมนาความโกลาหลท่ามกลางมรสุมวิกฤตกับอนาคตการเมืองไทย แล้วพบกันในวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะคะ 5 สิงหาคม 2568 นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะนะคะที่จะให้น้องๆค่ะนะคะได้ฝึกเรื่องของการจัดการสัมมนานะคะทางด้านของวิชาการนะคะเกี่ยวกับรัฐศาสตร์นะคะซึ่งกิจกรรมนี้ค่ะนะคะวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 นะคะที่จะจัดขึ้นนะคะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะที่หอประชุมมอ.ชูเกียรติปิติเจริญกิจนะคะที่มอ.ปัตตานีของเรานะคะ ก็มีกิจกรรมหลากหลายที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปาฐกถานะคะในหัวข้อความโกลาหลท่ามกลางมรสุมวิกฤตกับอนาคตการเมืองไทยนะคะโดยผู้ทรงคุณวุฒินะคะด้านการเมืองค่ะมีการเสวนานะคะในหัวข้อความโกลาหลท่ามกลางมรสุมวิกฤตกับอนาคตการเมืองไทยนะคะก็มีอยู่ 4 ประเด็นที่น่าสนใจค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพการบริหารงานของรัฐบาลใหม่ภายใต้เงาอนุรักษ์นิยมนะคะวิกฤตการณ์พายุนิติสงครามกับอนาคตรัฐบาลนะคะแล้วก็ในส่วนของ ประเด็นที่ 3 ก็คือวิกฤตศรัทธาต่อรัฐบาลนะคะแล้วก็ประเด็นที่ 4 ค่ะมรสุมความผันผวนการเมืองกับเสถียรภาพของรัฐบาลนะคะก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเมืองค่ะนะคะมาร่วมวงเสวนาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ขอเชิญชวนท่านใดค่ะที่สนใจในเรื่องของการเมืองค่ะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะกับโครงการสัมมนาวิชาการปัญหาการเมืองการปกครองไทยค่ะภายใต้หัวข้อความโกลาหลท่ามกลางมรสุมวิกฤตกับอนาคตการเมืองไทยนะคะในวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะงานนี้ค่ะนะคะสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะหรือท่านใดที่สนใจแต่บอกว่าไม่มีเวลาที่จะแวะมานะคะก็สามารถที่จะติดตามได้นะคะทางเพจ Facebook ของคณะรัฐศาสตร์ค่ะนะคะแล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะของ การสัมมนาความโกลาหลท่ามกลางมรสุมวิกฤตกับอนาคตการเมืองไทยนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่สนใจค่ะก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะของน้องๆนักศึกษาค่ะนะคะที่ ศึกษาทางด้านของสาขาการปกครองนะคะ คณะรัฐศาสตร์ ม.อ.ปัตตานีนั่นเองนะคะ ก็ฝากกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจกันเอาไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้เวลาของรายการที่นี่มอ.หมดลงแล้วนะคะ ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์ผู้ดำเนินรายการนะคะ รวมถึงทีมงานนะคะ แล้วก็รายการที่นี่มอ.ขอลาทุกท่านไปก่อน พรุ่งนี้รายการของเราก็จะกลับมาเจอทุกท่านใหม่นะคะ ในช่วงเวลา 8:35 น.วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัว